ได้อยู่นะ สวัสดีทุกคน มาตกปลาแม่น้ำปิงกันนะวันนี้มีเหยื่อจิ้งหรีดกับไส้เดือนโอเค ไม้แรกเราไปลองกันเลย สวัสดีทุกคนวันนี้มาตกปลาแม่น้ำปิงนะ แม่น้ำปิง เอามาคันเดียวคันเดียวก็ได้ลุ้นอยู่นะคันเดียวแต่โอกาสลุ้นมันน้อยหน่อยแต่ก็โอเคได้ลุ้นอยู่ ลงเบ็ดไปละ อันนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแบบผมไม่ใช้กระดิ่งหรือว่าไม่ใช้อะไรนะผมจะใช้หนังยางรัดใส่ไว้อย่างนี้ เห็นไหม อ่าเดี๋ยว ผมจะใช้หนังยางรัดใส่ไว้อย่างนี้เวลาเอาไว้ไว้เป็นตัวยูอย่างนี้นะทุกคนเวลาไปถ้าปลาลากเลยไอ้ตัวนี้มันหลุดออกจาก ไอ้สายเมนเราหลุดออกจาก หนังยางเราก็ หลุดไม่หลุดเราก็ดูที่ไอ้นี่นะนี่เนี่ยที่ผมเอาไว้เนี่ย ถ้าปลาดึงถ้ามันขยับเข้าไปเราวัดได้เลยไม่ต้องรอให้มันหลุดนะ ถ้ามันหลุดมันจะกลืนละ แต่ถ้าปลาตอดหรือว่าอะไรมันก็จะลากๆค่อยๆลากอย่างนี้ก็วัดไปเลยนะไม่ต้องรอให้ปลา ลากจนสุดสายนะโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะได้สักกี่ตัววันนี้ก็มีเหยื่อไส้เดือนกับจิ้งหรีดนะมาลง คันก็เอามาคันเดียวรอกก็เล็กๆนี่นะ รอกนี้ใช้งานเหมาะสำหรับสปิลมากกว่า แต่เอามาตกหน้าดินเล็กๆนี่ ข้างแม่น้ำปิงไม่รู้มันจะได้ตัวหรือเปล่ามันนี้เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันแล้วกัน โดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว นี่หนึ่งแต้มแล้วนะ โดนแล้วทุกคน นี่ ปลาดุก โอเคเราได้ละหนึ่งแต้ม ได้อยู่ซ้ายก็ ห้าหกขีด โอเคเก็บ สามตัวครับทุกคนพอละกลับบ้านดีกว่าแดดร้อนละ ได้แค่สามตัว ก็ตัวเล็กสองตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งได้สี่ตัวเนี่ยมันหลุดตัวหนึ่งใส่กระชังแล้วมันไว้ท่าไหนไม่รู้มันเลยหลุด ได้อยู่นะ โอเค ปลาดุกปลาดุก